ทำไมเขาขี่กวนตีนอย่างนั้นล่ะ ดูดิดูเขาขี่ดิดู ทำไมเขาขี่กวนตีนอย่างนั้นล่ะ ดูดิดูเขาขี่ดิดู ทำไมเขาขี่กวนตีนอย่างนั้นล่ะ ดูดิดูเขาขี่ดิดู ทำไมเขาขี่กวนตีนอย่างนั้นล่ะ ดูดิดูเขาขี่ดิดู